มาถึงคำถามสุดท้ายในวันนี้ค่ะ Facebook นะคะ เป็นคุณผู้ชายถามมาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ แฟนอายุ 35 ปีนะคะ ช่วงหลังมานี้คือประมาณ 6 เดือนมาเนี่ย
ค่ะ
แฟนฝ่ายหญิงของผมเนี่ยมีตกขาวมาตลอด บางครั้งเหม็นมากด้วยครับ เธอกังวลผมเองก็กังวลห่วงครับทำให้ไม่อยากมีอะไรด้วย ไม่ได้รังเกียจแต่ว่ากลัวจะเป็นหนักกว่าเดิม เธออายไม่กล้าถามผมก็เลยถามแทนครับ ตอนนี้แฟนอ้วนขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
คือส่วนสูง 165 เซนติเมตรหนัก 58 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว กลัวจะเป็นมะเร็งปากมดลูกครับ
ค่ะ
แม่ของแฟนเคยเป็นมะเร็งปากมดลูกจนเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ ก็คุณผู้ชายก็น่ารักนะคะว่าไป
ครับ
ค่ะ
แล้วค่ะแต่ภาวะที่ตกขาวแล้วมีกลิ่นเหม็นมากเนี่ยมันก็คือแน่นอนค่ะไม่ธรรมดาไม่ปกติ
ครับ
ค่ะ
ถ้ากลิ่นเหมือนกลิ่นกุ้งเน่ากลิ่นปลาเค็มเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการติดเชื้อพวกแบคทีเรีย
ครับ
ในช่องคลอด
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีอาการตกขาวที่แบบเป็นสีขาวๆเหลืองๆข้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดลักษณะกลิ่นเหมือนกลิ่นแบบอับๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหม็นแบบอับๆเนี่ยมักจะเป็นพวกเชื้อราในช่องคลอด
ครับ
อันนั้นจะคันด้วยอย่างนี้ไหมคะ
นั่นก็จะคันด้วยแต่อันแรกก็คือตกขาวที่เป็นแบคทีเรียก็อาจจะคันด้วยอาจจะมีอาการแสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตกขาวนี่แบบเป็นได้ตั้งแต่แบคทีเรียเชื้อราในช่องคลอดพยาธิในช่องคลอดหรือกระทั่งไวรัสเองก็ตามค่ะ
โอ้โห อืม อืม
ครับ
ทีนี้เรามาบอกว่าไม่ยากเลยในการที่จะดูแลรักษาก็คือไปตรวจแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ตกขาวเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีวิธีการเอาตกขาวเนี่ยไปตรวจดูว่าตกลงเป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อราเป็นไวรัสหรือเป็นอะไรเราก็รักษาตามอาการก็คือรักษาแต่ถ้าเกิดสมมุติรักษาแล้วเนี่ยผู้หญิงรักษาแล้วก็ยังกลับมาเป็นอีกอาจจะต้องรักษาฝ่ายชายด้วยเพราะผู้ชาย
เป็นอะไร ครับ
อืม
อาจจะ
มีด้วย
ได้ มีด้วยโดยที่เขาอาจจะไม่แสดงอาการก็ได้เพราะผู้ชายนี่เขาล้างทำความสะอาดแล้วก็ปัสสาวะทิ้งถูกไหมคะ
อืม
ครับ
ฝ่ายหญิงก็คืออยู่ในช่องคลอด
ค่ะ
เพราะตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยการที่ไปตรวจแล้วก็รักษาไปส่วนในเรื่องคำถามว่าเอ๊ะจะเป็นมะเร็งไหมคุณแม่เป็นมะเร็งเราจะเป็นมะเร็งไหมมะเร็งปากมดลูกไม่ใช่พันธุกรรมมันก็เกิดจากตัวเราเองโดยตรงนี่แหละที่ได้รับไวรัส
ครับ
HPV มาเกิดจากการที่เรามีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาในเรื่องของเริ่มต้นที่จะก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกเริ่มที่จะมีไวรัส HPV สายพันธุ์เสี่ยงที่ก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยก็อาจจะทำให้เขามีอาการตกขาวเรื้อรังได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็คงต้องตรวจไม่ว่าจะเป็นเช็คมะเร็งปากมดลูกถ้าไม่มั่นใจก็หาไวรัส HPV สายพันธุ์เสี่ยงที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ
ครับ พวกผู้หญิงแฟนๆคุณทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครหรอกครับอยากจะเป็นมีกลิ่นตัวหรืออะไรแต่ว่าบางทีไม่กล้าไปหาคุณหมอไม่กล้าพบคุณหมอก็ให้กำลังใจเขาจูงมือไปหาคุณหมอด้วยกันรักษาน้ำใจอย่าไปบูลลี่เขา
อืม
ค่ะ
มันกลายเป็นสิ่งที่มันจะฝังเข้าไปในใจของเขาได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
ดีแล้ว
อืม
ปรึกษามีความรู้จับมือด้วยกันไปตรวจด้วยกันทั้งคู่รักษาด้วยกันทั้งคู่
อืม ค่ะ
โรคนี้หายง่ายมากเป็นเรื่องปกติมากครับผม
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องปกติจริงๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน
ดูแลกันนะคะ
ค่ะ